พลังงานความร้อนใต้พิภพ หนึ่ง ความหมายของพลังงานความร้อนใต้พิภพ สอง การเกิดพลังงานความร้อนใต้พิภพ สาม ลักษณะของแหล่งพลังงานใต้พิภพที่พบบนโลก สี่ แหล่งกักเก็บพลังงานความร้อนใต้พิภพ ห้า หลักและวิธีการสำรวจเพื่อพัฒนาพลังงานความร้อนใต้พิภพ หก การผลิตกระแสไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพ เจ็ด พลังงานความร้อนใต้พิภพที่พบในไทย แปด การใช้ประโยชน์จากพลังงานความร้อนใต้พิภพ ความหมายของพลังงานความร้อนใต้พิภพ คือ การนำเอาพลังงานความร้อนที่อยู่ในใต้ดินมาใช้ประโยชน์ เช่น ไอน้ำ น้ำร้อน การเกิดพลังงานความร้อนใต้พิภพมักพบในจุดฮอตสปอต เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเปลือกโลกมีการเคลื่อนตัว ทำให้รอยแตกบนชั้นหิน มีรอยแตกที่ลึกลงไปถึงชั้นดิน ทำให้น้ำบริเวณผิวดินซึมแทรกลงไปได้นั่นเองครับ ลักษณะของแหล่งพลังงานความร้อนใต้พิภพที่พบบนโลก หนึ่ง แหล่งที่พบไอน้ำส่วนใหญ่ สอง แหล่งที่พบเป็นน้ำร้อนส่วนใหญ่ สาม แหล่งที่พบเป็นหินแห้งส่วนใหญ่ แหล่งที่เป็นไอน้ำส่วนใหญ่จะมีไอน้ำมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยทั่วไป อุณหภูมิของไอน้ำจะสูงถึง สองร้อยสี่สิบ องศาขึ้นไปเองนะครับ แหล่งที่เป็นน้ำร้อนส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยน้ำร้อน อุณหภูมิของน้ำร้อนจะมีอุณหภูมิตั้งแต่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสเป็นต้นไป แหล่งพลังงานหินร้อนแห้ง เป็นหินเนื้อแน่น แต่ไม่มีน้ำร้อนหรือไอน้ำหมุนเวียนอยู่ ต่อมาแหล่งกักเก็บพลังงานความร้อนใต้พิภพแบ่งตามอุณหภูมิของแหล่งกักเก็บ หนึ่ง แหล่งกักเก็บอุณหภูมิต่ำ สอง แหล่งกักเก็บอุณหภูมิปานกลาง และ สาม แหล่งกักเก็บอุณหภูมิสูง ปรากฏการณ์ธรรมชาติจากพลังงานความร้อนใต้พิภพ หนึ่ง บ่อน้ำร้อน สอง บ่อพุร้อน สาม บ่อโคลนเดือด สี่ บ่อไอเดือด คุณสมบัติที่จำเป็นต้องทำการสำรวจมีสามประการคือ หนึ่ง แหล่งความร้อนและอุณหภูมิของน้ำร้อนในแหล่งกักเก็บ สอง ขนาดและความลึกของแหล่งกักเก็บ สาม ปริมาณของน้ำร้อนในแหล่งกักเก็บ การสำรวจแหล่งพลังงานความร้อนใต้พิภพ หนึ่ง การศึกษาประวัติของแหล่ง สอง การบินสำรวจ สาม การสำรวจธรณีวิทยา สี่ การสำรวจธรณีเคมี ห้า การเจาะสำรวจ หก การเจาะหลุมผลิต การผลิตกระแสไฟฟ้า พลังงานความร้อนใต้พิภพ หนึ่ง ระบบไอน้ำเปียก สอง ระบบไอน้ำแห้ง สาม ระบบเสริมพลังงานความร้อนใต้พิภพ สี่ ระบบคู่วงจร ห้า ระบบเฟสคู่ พลังงานความร้อนใต้พิภพที่พบในไทย คือ โรงพลังงานไฟฟ้าความร้อนใต้พิภพฝาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ประโยชน์ของพลังงานความร้อนใต้พิภพ หนึ่ง การผลิตกระแสไฟฟ้า สอง การเพาะเลี้ยงสัตว์ในน้ำ สาม การอาบน้ำแร่